สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง แด๊กไพ่สื่อดวงนะครับ วันนี้เราจะมา pick a deck กันในหัวข้อ โชคลาภของคุณอยู่ในระดับไหนนะฮะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะฮะ หรือจะเราจะเลือกเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ ผมมีอยู่สามเส้น ผมก็เลยเอามาลองเล่นดู ก็จะมีสร้อยข้อมือแร่เกาะล้าน สร้อยข้อมือพระพิฆเนศ สร้อยข้อมือเป็นแร่ประหลอดนะครับ เลือกดูนะครับ ไพ่อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยนะฮะ เพราะมันเป็นการดูโดยแบบรวมๆนะครับ ลองเล่นกันดูนะฮะ แต่ก่อนที่คุณจะเลือกเนี่ย ผมอยากให้คุณนะตั้งจิตให้แน่วแน่ ก่อนที่คุณจะเลือกไพ่กองแต่ละกองนะครับ หลับตาสักนิดหนึ่ง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเลือกครับ ผมจะให้เวลาคุณเลือกนะครับ หนึ่ง ถ้าเลือกได้แล้วนะครับ ไปรับฟังคำทำนายกันเลยครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับ มาดูกันมีไพ่อะไรบ้าง อ่า ฟึบ ฟึบไป เปิดกันไป เปิดกันไป ดูกันไป ปึ๊บพับ ปึ๊บพับ นะฮะ ต้องบอกว่าโชคลาภของคุณที่เลือกสร้อยนะ ข้อมือแรกเกาะล้านนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะต้องประสบพบกับปัญหาในเรื่องของการเงินแน่นอนนะฮะ โชคลาภของคุณที่กำลังจะเผชิญช่วงนี้อาจจะมาจากการทำงานซะส่วนใหญ่นะฮะ คือพูดง่ายๆคือเหงื่อไม่ตกงานไม่เงินไม่ได้นะครับ อาจจะมีการสูญเสียเงินนะไปโดยแบบเขาเรียกว่าไง อาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือว่ามีเหมือนอุบัติเหตุ เขาเรียกว่าเรื่องคาดเรื่องเสียเงินโดยที่ไม่ได้คาดคิดนะนะฮะ อาจจะมีเจอกันในช่วงนี้นะเพิ่งเสียไป เราก็เลยต้องทำงานอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงกันเลยนะ อาจจะ อาจจะเขาเรียกไงอ่ะ อาจจะเคยทำเมื่อก่อนเคยทำหนึ่ง สอง สาม แต่ตอนนี้อาจจะทำสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะ เพื่อให้มันได้เงินพอใช้สำหรับในช่วงนี้นะครับ แต่แต่คุณก็ทำมันได้ดีนะ แต่คุณต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณหามาได้ทั้งหมดที่คุณมาทั้งหมด สุดท้ายมันก็ไม่เหลือนะฮะ มันก็ไม่เหลือแถมสุขภาพจะแย่ด้วยนะฮะ เงินก็ไม่เหลือนะฮะ เออ สุดยอดเลยนะ คุณที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมลองเปิดไพ่เสริมอีกทีหนึ่ง อ่า อ่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอ้คนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยมีแนวคิดที่นะ อยากจะมีบ้านอยากจะมีคอนโดอยากจะมีอะไรใหม่ๆนะในช่วงนี้อ่ะ คือเหมือนว่าตัวเองมีอยู่แล้วของเดิมแต่เหมือนเหมือนว่าอยากมีให้มันดีขึ้นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะมีแผน ซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือซื้อรถอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะ อ่าหรือจะมีการวางแผนที่จะแต่งงานหรือเปล่ามีการวางแผนที่จะแต่งงานในช่วงนี้หรือเปล่านะ อ่า ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ การที่จะเหมือนว่าหาเงิน ใหม่ๆไว้ด้วยบ้างก็ดีนะครับหรือว่าไปไปลงไปร่ำเรียนอะไรดูเนี่ยนะ นะครับ เดี๋ยวผม ถามทางแก้ให้กับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้หน่อย ถ้า แล้วมันจะมีการ แก้ยังไงดีอ่าต้องไปทำยังไงต้องไปไหว้อะไรยังไงทางแก้ อ่าปึ๊บพับปึ๊บพับ อ่า อ่านี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมอยากจะให้ไปไหว้ในช่วงนี้ ถ้ามีโอกาสนะอันนี้ก็ลองทำดูไพ่มันบอกมาอย่างนั้นนะครับอาจจะไปไหว้พระพิฆเนศนะปางที่เป็นเขาเรียกว่าปางเสวยสุข นะครับ อาจจะมีที่ไหนบ้างฉะเชิงเทราเนาะฉะเชิงเทรา อ่าหรือจะไหว้หรือจะเจอเป็นพระพรหมก็ได้พระพรหมเอราวัณเออพระพรหมตรงสี่แยกราชประสงค์อะครับ ลองไปขอพรดูหรือจะเป็นไหว้หนุมานก็ได้นะ หนุมานมีที่ไหนบ้างอะนี่ผมก็ไม่รู้นะลอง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  search ดูก็ได้นะ ลองไหว้ลองไปลองไปไหว้สาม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 อ่าสามเทวดาเนี้ยสามเทพเนี้ยนะครับ ลองดูนะเผื่ออะไรอะไรที่มันติดมันขัดอ่ะเออ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับนะในกลุ่มคนที่เลือกไพ่ชุด ที่หนึ่งนะครับอ่า สร้อยข้อมือและเกาะล้านนะครับ นะ ตามนี้ลองทำดูก่อนนะว่าดีไม่ดีนะแต่ผมดูโดยภาพโดยรวมของไพ่ที่ขึ้นที่คุณเลือกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาอย่างหนักเลยแล้วก็แต่เราก็มีความคิดความฝันที่อยากจะได้นู่นได้นี่ได้เยอะมีวางแผนอนาคตไว้เยอะมาก นะ แนะนำให้ไปไหว้พระพิฆเนศนะคนที่เลือกกลุ่มนี้นะไหว้พระพรหมไหว้ไหว้ ไหว้หนุมานนะครับลองดู นะครับไม่เสียหายอะไรนะฮะลองลองลองเลือกดูลองลองไปทำดูนะครับนะ สำหรับชุดที่สองนะสร้อยข้อมือพระพิฆเนศนะครับ เรามาดูกันว่าดวงคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าปึ๊บ อันนี้จะวางไว้ก่อน ปึ๊บ ฟึบ ฟึบโอ้โห นะครับ ก็ไพ่บอกว่านะครับ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ ขยันทำงานนะ แล้วก็ สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันก็ได้ผลตอบรับ มาอย่างดีเลย แต่ ต่อให้ สิ่งที่คุณได้มาหามาได้เงินที่คุณจะหามาได้มากแค่ไหน แต่คุณก็ ยังไม่พอใจกับมันนะฮะคุณก็ทำ คือคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ขยันนะนะก็ทำทำมันไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมการันตีได้ว่าคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณดีขยันมากนะ ขยันจนแบบ ใช้คำว่าอะไรอภิมหาขยันเลยแหละนะ ก็คือพอทำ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 เพื่อให้ผลมันดีแหละแต่สุดท้ายคุณก็ไม่พอใจแต่ แต่สิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะคือมันโอเคมากเลยนะ สำหรับ คุณคุณที่เลือกคุณที่คุณที่เป็นอยู่เขาเรียกคุณที่สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ขนาดเนี้ย คุณดีมากเลยนะ แถมแถมคิดว่าแถมช่วงนี้อาจจะมีแนวคิดหรือว่าอะไรที่มันไบรท์ ที่มันไบรท์ อาจจะได้โชค จาก การที่เราคิด กิจการใหม่หรือผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าสินค้าใหม่ๆ หรือว่ามีจ็อบใหม่ๆอะไรที่เข้ามา ใน ในหัวคิดคุณหรือว่ามีการหุ้นส่วนแนะนำหรืออะไรมันปิ๊งไอเดียที่ดีแล้วก็ อ่ะแล้วคุณอยากจะทำมันคุณเห็นว่ามันดีนะแต่ตอนนี้คุณยังมืดมิดเขาเรียกว่าไงคุณยังอึดอัดคุณยัง ยังยังไม่มีการ ถูกไกด์ ที่มันแน่นอน ซึ่งคุณแบบเขาเรียกว่ามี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 ความคิดอยู่ตลอดอยู่อยู่อยู่ในหัวนะครับว่าอยากจะ เหมือนว่าเราเราทำงานหน้าเดียวอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันจะไปรวยได้ยังไงนะเราก็ต้องหาหลายๆอย่างมาทำ นะเพื่อให้มันแบบ ถึง จุดมุ่งหมายแห่งความสำเร็จคือเราจะตั้งโกไว้ เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะก็คือคุณเป็นคนที่คิดตลอดแล้วก็คือเนี่ยคุณทำงานหนักจริงๆต้องใช้คำว่าทำงานหนักจริงๆแต่แต่เขาเรียกว่าไงหนักแล้วอะไรรู้ไหม หนักแล้วสำเร็จ อ่าใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า ทำงานหนักคือเรียกว่าไม่เห็นเหงื่อไม่ได้เงินแล้วแต่คือคุณทำงานหนักจริง นะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองไพ่ขยายดูนะครับ อ่า ฟึบ อ๋อฟึบฟึบ อ๋อ หมด อ่าโอเค ช่วงนี้ ต้องต้องบอกนิดนึงนะ ว่า ขึ้นไพ่ปืนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นรุนแรงอะไรนะแต่คือคุณมีความก็เรียกว่าไงอ่ะ พอคุณไปโฟกัสในเรื่องของงาน ที่จะหาเงินให้มากๆโฟกัสมากๆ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 อะไรเนี่ย คือมันก็เลยมีความฟุ้งซ่านว้าวุ่นในใจอาจจะบันดาลโทสะให้กับคนรอบๆข้างของคุณน่ะ ทำให้คนรอบๆข้างคุณอึดอัดไปหมดเลย นะ รอบๆแล้วก็มันเหมือนว่ามันมันเคยมีมีแผลฝังใจมาเมื่อครั้งอดีตแต่ผมคิดว่าที่คุณเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มันขึ้นมาเหมือน คุณเคยล้มคุณเคยเจ๊งคุณเคยผิดคุณเคยพลาดคุณเคยสิ้นหวังมาคุณเลยขยันทุกอย่างทำให้มันสำเร็จ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ผมแนะนำให้คุณไป ไปใส่บงใส่บาตรไป ไปหาความสงบบ้างไปไหว้พระสักนิดนึงก็ยังดีเนี่ยไปไหว้พระเป็นเด็กไหว้พระ นะ ก็ยังดีนะฮะ ซึ่งมันมันดีอยู่แล้วไพ่ของของคุณเนี่ยคือสถานการณ์ไม่ได้แย่แต่คุณอยากคุณไปคาดหวังมัน เออเขาเรียกว่าสิ่งที่มันได้มันไม่ไม่ตรงที่โกคุณคุณเลยรู้สึกแย่นะ เราลองดูไพ่เสริมจะว่าไง อืม อ่า ไพ่เตือนเรื่องอะไร ไพ่ก็ เตือนเรื่องว่า คุณอ่ะเป็นคนเก่งและก็เป็นคน ที่มีเสน่ห์นะแต่ ในช่วงนี้เนี่ย ต้องระวัง ระวังความผิดพลาดและก็ความ ล้มเหลวเอาไว้ด้วยเพราะว่าคุณสิ่งที่คุณหวังไว้อ่ะมันสูง มันอาจจะไม่ได้สูงสำหรับ คุณนะนะแต่ผมแต่ผมคิดว่า คนอื่นอ่ะ เขามองว่ามันมันมันก็โอเคแล้ว คือให้ให้เตือนว่าเหมือนว่า อย่าอย่าคาดหวังกับมันเยอะแต่คือคุณก็ทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละ แล้วก็ไพ่เตือนอารมณ์มาสองรอบเลยนะต้องระวังให้ดีคุณนะ นะคุณจะเจอคุณอาจจะทำให้คนรอบๆข้างคุณอึดอัดนะ จริงไม่ดีหรอกนะ ไปหาเวลาว่างนี่ไปสวดมนต์ไหว้พระ ซะบ้างนะพาแฟนไปก็ได้นะครับนะ ลองดูนะครับ เผื่ออะไรๆดีขึ้นนะสถานการณ์ของคน ที่เลือกไพ่ชุดที่สองก็คือ มันดีอยู่แล้วแต่คุณไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมีคุณเป็น นะครับ ไปบีบบังคับตัวเองเกินไประวังป่วยนะระวังป่วยนะบอกก่อนเลยนะ ระวังป่วย ครับผม อ่ะ ไปดูไพ่ชุดต่อไปกันครับ สำหรับไพ่ชุดที่สามนะสร้อยข้อมือแร่ประหลอดนะครับ ล่ะเรามาดูกัน ว่าไพ่จะเป็นยังไง โอ้ นะ โอ้โหสุดยอด โอ้โหไพ่ขึ้นอย่างนี้ ดีมากครับ คุณเนี่ย เป็นคนที่เก่งมากนะ แล้วก็เป็นคนที่มีแนวคิด create ในการที่จะรังสรรค์งานของคุณให้มันมีคุณภาพให้มันมี การ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ดีอ่ะเก่งอ่ะเออก็คือเก่งนั่นแหละคือเห็นไหมดูจาก เนี่ยมีทั้งแบบความเพียบพร้อมอะไรในช่วงนี้สถานการณ์ของคุณในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ ต้องใช้คำว่า มีโอกาสได้เงินมาอย่างฟุกๆอสังหาริมทรัพย์ฟุกๆหรือว่าอะไรที่มันฟุกๆใช้คำว่าฟุกๆอ่ะ มันจะมันจะมีได้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ถ้าเดี๋ยวขอกระซิบนิดนึง ถ้าแทงหวยอาจถูกนะ เออถ้าแทงหวยอาจถูก นะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย มันมันมีความคิดที่จะใช้เงินเสียมากกว่าที่จะหาเงินซะด้วยซ้ำโชคลาภของคุณเนี่ยมัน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 เป็นแบบมันมันมันโอเคแล้วมันก็ work อยู่แล้ว นะครับ ซึ่ง แต่ต้องระวังในการใช้เงินดีกว่าผมเตือนเรื่องผมเตือนคุณที่ที่ของคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะ ไม่ได้เตือนเรื่องหาเงินแต่เตือนเรื่องการใช้เงินดีกว่า คุณมีวางมีความคิดมีแผนที่จะใช้เงินอยู่อะไรบางอย่างเลือกอยู่สองอย่าง นะ ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรของคุณแหละ แต่ก็คือว่า มัน ต้องระวังระวังอะไรรู้ป่ะระวังถูกหลอกถูกโกง ถูก ถูกคนมาเอาเปรียบซึ่งคุณอ่ะเป็นคนที่มีอยู่แล้ว ดวงคุณมันแบบ มัน มันเป็นคนมั่งมีอ่ะใครเห็นก็มั่งมีแล้วคุณก็มีจริงๆนะเออคุณก็มีจริงๆแหละ ซึ่ง ไพ่เตือนอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมไพ่ไม่เตือนหรอกเพื่อนไพ่อยากบอกไพ่อยากบอกว่า คุณตอนนี้มันเป็นดวงของคนที่มีมีเงิน ระดับเยอะๆแล้วอ่ะ คุณก็หาเวลาว่างไปทำทานบริจาคทานกับผู้ที่ไม่มีบ้าง เอาเงินไปแบ่งกับคนที่เขาไม่มีไปไปทำกับ ไม่จำเป็นต้องทำกับพระก็ได้นะไม่ต้องทำกับวัดก็ได้ครับไปทำกับเด็ก ไปทำกับ สถานที่ที่เขาแบบต้องการจริงๆสถานสงเคราะห์หรือว่าทำโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าทำอะไรเงี้ยครับ ที่เขาไม่มีจริงอ่ะเออเป็นทานให้กับคนที่เขายากไร้จริงๆอ่ะครับ ลองไปทำดูนะมันจะเสริมคุณให้มันมีมั่งมีมั่งมีมั่งมีขึ้นไป แล้วก็ตอกย้ำด้วยว่าช่วงเนี้ย เนี่ยมีเกณฑ์ถูกหวยจริงๆย้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เป็นคนดวงดีเลยอ่ะ ช่วงเนี้ยอ่ะคุณทำอะไรรีบทำเลย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอ่ะเอางี้แล้วกัน นะไม่รู้จะเตือนอะไรก็คืออาจจะไปเสริมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณจะถูกหลอกเนี่ยใช้เงินให้ระวังนิดนึง นะครับ นะ ชุดนี้นี่ไม่คุณนี่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินสักเท่าไหร่เรื่องไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องโชคลาภในช่วงนี้โชคคุณดีมาก นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไพ่ขยายให้นะครับดู ว่าเป็นยังไง ไพ่ช่วงนี้ โอ้ ไพ่ไม่ได้ ไพ่ไม่ได้เตือนเรื่องการใช้เงินเลยแต่เหมือนว่าช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะเงินที่คุณได้มาเหมือนเหมือนเหมือนเขาแอบบอก เอาเงินไป ไปไงเขาเรียกไง ไปเปย์กับคนรักบ้าง นะครับเอาไปใช้กับคนรักบ้างนะฮะ นะ ไปง้อไปทำอะไรให้เขารู้สึกดีบ้างนะช่วงนี้นะฮะไม่ใช่ว่าคุณทำงานหาเงินแล้ว คุณจะเอาตัวคุณเองเป็นมาตรฐาน นะฮะ คุณไม่ไม่สนใจคนรอบข้างไม่ได้นะคนรอบข้างคุณก็สำคัญนะ เออ ถ้าไม่ไม่สนใจเขาเลยเนี่ยแต่ก็หนีคุณจากคุณไปเนี่ยคุณต้องกลับมาหาผมให้ดูเรื่องความรักนะไม่ได้นะ เออเนี่ยเนี่ยมีสองอันเลยเตือนเรื่องแบบเหมือนมีเงินจริงแต่ไม่มีความสุขอ่ะ เออดูแลคนรอบข้างหรือว่าถ้าคุณไม่มีคู่ ก็ ไป เขาเรียกว่าไง ไปทำกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย กับครอบครัว เออ ให้ ไปดูแลพ่อแม่พาพ่อแม่ไปเที่ยวหรือไปทำอะไร เหมือนมันเป็นดวงของคนที่ว่าพอมีเงินเสร็จ แต่ไอคนที่อยู่รอบๆตัวคุณอ่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้สุขกับคุณนะฮะ เออประมาณนั้นนะโชคลาภของคุณก็ดีแต่คนรอบข้างของคุณอ่ะไม่ได้ ไม่ได้มีความสุขไปกับคุณอ่ะคุณหาเหมือนว่า หาเงินไม่ได้คุณ ไปทำกับคนอื่นหมดแต่ความจริงก็ไปทำก็ดีแหละคือชวนชวนชวนคน ที่อยู่ในครอบครัวคุณอ่ะไปทำด้วยเนี่ยไปทำบุญไปทำบุญนะ เออซะหน่อยซะหน่อยนะครับ นะ เดี๋ยวลองดู ไพ่เสริมอีกนี่ตอกย้ำไปโอ้โหไพ่ เหมือนคุณใช้ชีวิตโดดเดี่ยวคนเดียวนะแต่คุณลืมคนคนข้างหลังไปเนี่ยโอ้โห นะ แน่นอนเลยนะขึ้นไพ่รักทรมาน ไพ่ขึ้นฤาษีไพ่ขึ้นกฎแห่งกรรม คือเหมือนว่า นั่นแหละอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะมันตอกย้ำเฉยๆว่าคุณอะการเงินโชคลาภคุณดีหมดเลย แต่คนรอบๆตัวคุณอะ ไม่ดี แย่นะ คือเขาเขาก็รอกัน เหมือนรอคอยรอคอยคุณอะ ใช้คำว่ารอคอยคุณเลยนะ แล้วก็คุณเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนโดดเดี่ยวคนเดียว นะเหมือนเหมือนประมาณว่าคุณเก่งอะแหละก็คือคุณเก่งอะคุณทำคนเดียวได้คุณ คุณทำสามารถทำทุกอย่างได้ดีแล้วก็เพอร์เฟกต์จนคนรอบๆข้างตัวคุณไม่จำเป็นต้องมา ต้องให้ความช่วยเหลือคุณอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นคนเก่งอะแหละ แต่ บางอย่างมัน มันมันเขาเรียกไงอ่ะมันเสมอต้นเสมอปลายแต่มันไม่เสมอปลายหรอกคุณ นะ ต่อให้วันนี้ คุณ โชคดีมีเงินมีความสุขจริงนะ แต่ วันหน้าเราไม่รู้หรอก บางอย่างไอ้ คนรอบๆข้างคุณก็สำคัญนะครับ นะ เพราะฉะนั้นน่ะผมก็ยัง เห็นว่านะ ดวงโชคลาภคุณดีระดับ perfect เลย แต่หันกลับมามอง ครอบครัวคุณสักนิดนึง นะฮะ ลองดูนะครับ อขอให้ มีความสุขแล้วกันนะครับนะ คนที่เลือกไพ่ชุดที่สามนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับกด subscribe นะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ ให้ผมนิดนึงนะ นะเป็นกำลังใจให้กับ ให้กับผมนะที่ทำคลิปนะ ออกมาเรื่อยๆนะถ้าไม่ได้ถ้าไม่กดถ้าไม่แชร์ไม่ subscribe เลยเนี่ยผมก็แบบเขาไม่ไม่อยากจะทำแล้ว นะฮะ ก็ไงก็ขอบคุณนะครับนะเจอกันคลิปหน้านะครับ